สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่งนะสำหรับคลิปนี้ Nonnoi จะมาแนะนำบิวฝนศรพิษนะครับจะเป็นอย่างไรก็ไปดูกันเลยเนาะ skill ฝนศรพิษนะครับ ความสามารถของมันก็คือยิงลูกธนูออกไปกลางอากาศสร้างความเสียหายแก่ศัตรู เนาะก็จะยิงย้อยออกไปแล้วก็ตกลงมานะครับ tag จะเป็นโจมตีวงกว้างจู่โจมพิษ projectile แล้วก็ธนูเนาะคุณสมบัติเป็นพิษแล้วก็จำนวน projectile เริ่มต้นเนี่ยจะมีแค่5ลูกเท่านั้นนะครับก็สามารถเพิ่มจำนวน projectile ได้อัพตำนานก็จะเพิ่มโอกาสติดพิษเป็น 30% ความเสียหายติดพิษเพิ่มขอบเขตระเบิดแล้วก็ขยายความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดพิษ Nonnoi เลือก Awake บอกเกิดนะครับก็คือจะได้ลิงก์ขยายความเสียหายวงกว้างเข้ามานะก็เรียกว่าจดจ่อวงกว้างนะครับทีนี้เราลิงก์กับ rune link อะไรบ้างนะครับแน่นอนว่ามันเพิ่ม projectile ได้แล้วก็ใช้ rune link ยิงหลายนัดเพิ่ม projectile ได้อีก4 rune link ความมั่นใจนะเพิ่มความเร็วการโจมตีแล้วก็ damage เมื่อเลือดมากกว่า 80% มรสุมมนตาอันนี้ก็อยู่แล้วครับขยายความเสียหายจู่โจมได้เยอะเลย rune link ปลองดองครับได้ดูดเลือดด้วยแล้วก็ขยายความเสียหายด้วยนะครับพิษรุนแรงนะครับ Awake สัจธรรมเพื่อให้มีโอกาสติดพิษนะครับคือถ้าไม่ Awake เนี่ยมันจะไม่สามารถติดพิษได้เนาะแต่ว่ามันจะขยายความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดพิษก็ต้องหาทางประยุกต์กันนิดนึงแต่เป็นว่าก็ Awake สัจธรรมมาง่ายดีก็คือมอนติดพิษปุ๊บมันก็จะขยายความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดพิษรวมๆ 30% เลย ทีนี้เรามาลิงก์กับ skill อะไรนะ Nonnoi มาลิงก์กับ skill ลูกแก้วพิษนะครับความสามารถของมันก็คือยิงลูกแก้วพิษเด้งออกไปด้านหน้าสร้างความเสียหายพิษแก่ศัตรูนะครับ ก็จะเด้งดึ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 งอย่างนี้นะ tag มันเป็นคาถาวงกว้างจู่โจมพิษ projectile ก็ลูกแก้วพิษเนี่ยเริ่มต้นจะมีให้3ลูกเท่านั้นเนาะแต่ก็สามารถเพิ่มได้ด้วยการเพิ่มจำนวน projectile จำนวนครั้งลูกโซ่สูงสุดเนี่ยตอนแรกน่าจะ3มั้งนะครับก็คือจำนวนครั้งที่เด้งเนาะอันนี้ลูกโซ่เพิ่มไปก็จะเด้งไปประมาณ7ครั้งนะแต่ตอน Nonnoi test มันเด้งเพิ่มมาเป็น5ครั้งเองไม่รู้ว่า bug หรือเปล่านะครับมีโอกาสติดพิษด้วย skill นี้นะครับ 30% เมื่ออัพเป็นตำนานเนี่ยความเสียหาย projectile ก็เพิ่มขึ้นความเสียหายแก่ศัตรูที่ติดพิษเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขอบเขตวงกว้างอีกหน่อยหนึ่ง skill นี้ Nonnoi ยังไม่ได้ awake นะครับแต่เพราะว่าบิวนี้อาจจะไม่ค่อยโดนใจ Nonnoi เท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ทุ่มมากนะครับก็พยายามที่จะจัดเต็มที่สุดเท่าที่ Nonnoi จะมีทรัพยากรนะ rune link แรกที่ใส่นะครับก็คือยิงขนานหลายเส้นก็จะทำให้ลูกบอลเนี่ยแทนที่จะออกเป็นรูปกรวยก็จะออกเป็นขนานนะครับเรียงแถวกันไปเลยได้เพิ่มจำนวน projectile อีก4ด้วย rune link ไม่ตายครับก็ขยายความเสียหายจู่โจม rune link ความเสียหายจู่โจมวงกว้างอันนี้ก็ขยายความเสียหาย skill ที่มี tag วงกว้างนั่นเองแล้วก็ลูกโซ่ครับเพิ่มการกระเด้งของเจ้าลูกแก้วพิษเนาะ damage ของฝนศรพิษของ Nonnoi อยู่ที่93ล้านลูกแก้วพิษเนี่ย damage อยู่ที่2ล้านเองค่อนข้างน้อยมากๆนะขีดเส้นใต้ไว้แล้วกันว่า damage ของ skill ลูกแก้วพิษเนี่ยมันไม่ค่อยแรงนะครับไป test หุ่นฟางกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ไป ก็จะเห็นว่ากบออกมาเยอะเลยเนาะ <laughs> กี่ตัววะเนี่ย2 4 6 8น่าจะ9ตัวนะครับแล้วก็ skill ฝนศรพิษเนี่ยก็ จะยิงกระจายออกไปนะจะสังเกตว่าวงมันค่อนข้างกว้างนะครับประมาณเกือบเกือบ1ใน3ของ1ใน4ของจอแล้วกันนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี ลูก เขาเรียกอันที่มันไม่โดนหุ่นฟางด้วยนะ ก็เป็นข้อเสียครับถ้ามอนตัวเล็กนะครับบอสตัวเล็กก็ damage ก็จะลดทอนลงไปค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ damage ต่อวินาทีอยู่ที่175นะครับ175ล้าน หวังว่าจะเอาให้ได้สัก190นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ skill ฝนศรพิษอัตราครอบครองความเสียหายนะฝนศรพิษ 84% ลูกแก้วพิษ 15% เองฝนศรพิษเองเนี่ยถึงแม้ว่าหน้า skill มันโชว์ตั้ง90ล้านนะแต่พอมาใช้จริงเนี่ย damage มันหายไปเยอะเพราะมันตีไม่ค่อยโดนครับ จำนวนครั้งที่เข้าเป้า 2,300 ครั้งเนาะแต่จำนวนที่เกิด crit 900 อันนี้ Nonnoi ไม่แน่ใจว่ามันนับ damage over time ร่วมด้วยหรือเปล่านะ damage ต่อวินาทีเนี่ย189ล้านเท่านั้นนะตีไป190ล้านแล้วกันถือว่าน้อยที่สุดเลยเท่าที่ Nonnoi รีวิวมานะครับดูลูกเทพกันนิดนึงนะครับ ตัวลูกเทพเราก็ใช้เป็นเซปด้านะครับเอาเอฟเฟกต์กระตุ้นจิตใจขยายความเสียหายธาตุเนาะ ถัดไปลูกเทพพาเมาอันนี้ก็ได้ความเสียหายพิษนะครับทั้งแฟลตทั้งเบอร์เซแล้วก็เจาะเกราะพิษนะครับ เลโอก็ความเร็วโจมตีครับบวกอีก 15% หลักๆก็ใช้ประมาณนี้ แนวทางการอัพโซเดียกมาดูกันนิดหนึ่งนะครับ ก็คล้ายๆกับตอนที่เล่นลูกธนูโทเกบีนะกลุ่มดวงดาวแรกครับแอฟฟอร์ก็อัพหมดนะครับเพราะว่าจะเอาหินโซเดียกความเสียหายธาตุบวก 50% ถัดไปกลุ่มดาวที่2อัพตามนี้นะครับก็เน้นป้องกันหน่อยเพราะว่าเจ้า skill ฝนศรพิษเนี่ยมันต้องเข้าไปประชิดมอนนิดหนึ่งนะครับสมัยก่อนที่เล่นกันเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นสายธนูที่ยิงอัดหน้าบอสนะคือต้องเข้าไปใกล้ๆบอสนะครับ ถัดไปกลุ่มดาวที่3อัญมณีก็อัพด้านบนตามนี้นะครับ กลุ่มดาวที่4กลีบดอกไม้อัพไล่อย่างนี้นะครับความเสียหายพิษความเสียหายจู่โจมความเสียหายธาตุเนาะ แล้วก็อัพฟีเล่อีก3หน่วยนะครับเพื่อที่จะเอาหินโซเดกบวกเลือด 12% นะครับ ถัดไปกลุ่มดาวที่5แสงวาบอัพลงด้านล่างนะครับเอาความเสียหายธาตุกลุ่มดาวที่6ก็อัพความเร็วโจมตีนะครับแล้วก็อัพ Critical Crit Damage กลุ่มดาวที่ 7 ครับ ก็อัพ all stat 200 บวกความเสียหาย 40% เนาะความเสียหายวงกว้าง ความเสียหาย projectile นะครับ อันนี้ได้ทั้ง 2 skill เลย ยังอยู่ที่กลุ่มดาวที่ 7 อยู่ใน node กลิ่นหอมนะ ก็อัพเมื่อ critical ความเสียหายบวก 40% แล้วก็ความเสียหาย 10% ความเร็วโจมตี 2% กลุ่มดาวที่ 8 นะครับ node โรคระบาดก็ธนูเป็นอาวุธ 2 มือเนาะก็อัพ 2 มือแบบมาตรฐานเลยนะครับ ตามนี้ กลุ่ม node ชาวนานะครับ ก็อัพขยายความเสียหาย 3% แต่ mana ไม่ถูกสร้างใหม่ตามเดิม นะครับ node นักล่าก็อัพตามนี้ครับ เวลาการล่า นะครับ ก็จะคล้ายๆเดิมนะนะครับ node ช่างตีเหล็กก็อัพขยายเลือดนะครับ ความเสียหายพิษตามนี้ กลุ่มดาวที่ 9 นะ Nonnoi อัพผู้ขับบทกวีนะครับ เพื่อที่จะเอา คุณสมบัติหินโซเดียกจอกอธาตุเกือบ 12% นะครับ ก็อัพอะไรก็ได้ที่เป็นดวงอาทิตย์ 2 อันเนาะสำหรับหินโซเดียกของ Nonnoi นะครับ ก็เอาได้เจาะเกาะพิษกับความเสียหายพิษนิดหนึ่งนะครับ มาดูกลุ่มดาวความชำนาญบ้าง คล้ายธนูโทเคบีมากจริงๆเนาะเราอัพ node ความสว่างครับ เอาพลังเร่งความเร็วเปลี่ยน mana ครอบงำแล้วก็ขยายความเสียหายจู่โจม node สุญญากาศนะครับ ก็อัพขยายความเสียหายธาตุ 15% นะครับแล้วก็เฉียบแหลม แล้วก็ขยายความเสียหายวงกว้างนะครับ เพราะว่าทั้งสอง skill เนี่ยเป็น skill วงกว้างทั้งคู่เลย ถัดไปนะครับ node น้ำตกนะครับ ก็อัพขยายความเสียหาย 15% เช่นกันเนาะแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็อัพขยายความเสียหายวงกว้างนะครับ แล้วก็ ตรงที่ผ่านทางจะได้จำนวน projectile บวก 2 ด้วย ก็ถือว่าเป็นกลุ่มดาวความชำนาญที่ดีสำหรับบิวนี้นะครับ ทีนี้มาดูของสวมใส่กันเล็กน้อยนะครับ ก็ธนูก็ยังเป็นเซตเดิมครับ ก็เน้น crit damage อะของคล้ายๆเดิมหมดเลยนะครับ เปลี่ยนซองธนูนิดนึงนะซองธนูก็ เน้น crit damage ความเสียหายธาตุความเร็วโจมตีอะไรก็ว่าไปตามมาตรฐานสายตีเลยนะครับ ของสวมใส่คลิปนี้รีวิวไม่ค่อยละเอียดนะครับ สามารถย้อนไปดูคลิป ธนูโทเคบีได้ใส่คล้ายๆกัน กดยา buff นิดนึงนะครับออร่าอ้าวลืม ออร่ากดอยู่แล้วลูก นะครับ จะเห็นว่า จะใช้เวลาในการเคลียร์มอนนิดนึงนะมอนมันไม่ได้ตายทันทีแต่เราจะตายแทนนะเดี๋ยว ทำไมเราเจ็บๆอ่ะโดนอะไร น่าจะโดนหมดอะไรบางอย่างนะครับ แต่จุดเด่นของบิวนี้เนี่ยมัน น่าจะเป็นกบนะ ฝนศรพิษก็ น่าจะคล้ายๆกับของกายภาพครับ เพียงแค่ว่าอันนี้มันเป็นธาตุพิษ ได้ damage over time ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะ ก็ไม่เหงาครับบิวนี้กบเยอะเลยครับ ถามว่ามันจะระยะยิง มันไกลไหมก็ไม่ไกลนะ แต่ก็ไม่ใกล้ต้องพูดอย่างนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าจะได้ประสิทธิภาพเนี่ย Nonnoi ว่าอยู่ใกล้ๆจะได้ประสิทธิภาพมากกว่า เพราะว่าตัวธนูที่ตกลงมาเนี่ยมันจะรอบๆตัวเรา นึกออกไหมมอนที่มันเข้ามาหาเรามันก็เข้ามาทุกทิศทางนะ แต่ถ้าเรายืนยิงระยะไกลๆเนี่ยบางทีมันจะ มอนมันเดินเข้ามาด้วยนะครับ มันก็อาจจะทำให้ธนู ลูกธนูยิงไม่ค่อยโดนได้นะ เพราะนั้นเอาตัวไปแนบมอนเนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเคลียร์ด้วยซ้ำนะครับ ฟังดูอาจจะแปลกๆเนาะสายธนูแต่ว่าเน้นระยะใกล้นะครับ เนาะก็เรียกว่าเดินแนบเข้าไปเลยครับ ค่อยๆดันเข้าไปครับ แต่ถ้า defense ไม่เยอะหรือเกราะไม่เยอะเนี่ย ก็อาจจะไปหวั่นได้เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นก็ต้องค่อยๆครับ ต้องใจเย็นนิดนึงครับบิวนี้ นะบิวนี้น้องแบบไม่ได้เก่งมากนะ ไม่ได้โกงมากนะครับ นะค่อยๆดันเข้าไปครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับ แล้วก็น่าจะไปต่อยอด จาก Nonnoi ได้อีกนะสำหรับคนที่ใจรักอยากเล่น skill นี้นะครับ โอเค จะเห็นว่าเคลียร์ map ประมาณ 3 นาที 20 วินาทีนะครับ นี่มันความฟินมันคือการปล่อยกองทัพกบออกไปนะครับ มาดูยันกันสักเล็กน้อยครับ ก็ตามเดิมครับคาสโตขยายความเสียหายธาตุนะ แล้วก็เลโอขยายความเสียหาย projectile นะครับ มีเรื่องที่ต้องพูดเพิ่มนิดนึง พูดถึง rune link ที่น่าสนใจนะครับ คือ rune link อันนี้ครับฉวยโอกาส ความสามารถก็คือขยายความเสียหาย 1.7% แก่ศัตรูในระยะห่างไม่เกิน 600 ในทุกครั้งที่ระยะห่างลดลง 100 เนี่ย จะขยายได้สูงสุดถึง 40% นะ ก็คือยิ่งใกล้ยิ่งแรงนั่นเองนะครับ คล้ายๆ rune link เข้าใกล้เนาะแต่อันนี้เป็น tag กับ projectile นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อโดนศัตรูที่อยู่ในระยะห่างไม่เกิน 600 เนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์ฉวยโอกาสนะก็คือเพิ่มการหลบหลีกต่างๆ Nonnoi ว่าเราไม่ได้คาดหวังความสามารถหลบหลีกเท่าไหร่ เราเอาขยาย damage เนาะเพราะว่าขยายเยอะมากสูงสุด 40%ถ้าอัพตำนานเนี่ยก็จะขยายความเสียหายเพิ่มอีก 3.5%ด้วยนะครับในระยะที่ไม่เกิน 400 มาดู Awake กันนิดนึงเรา Awake อะไรนะครับผมคิดว่าน่าจะ Awake สัจธรรมนะครับขยายความเสียหายได้อีกมากที่สุดอีก 3% แล้วก็เพิ่ม tag ระยะใกล้นะ อันนี้น่าสนใจมาก พอ skill นี้มี tag ระยะใกล้เนี่ย เราก็สามารถใช้ rune link ที่เชื่อมกับระยะใกล้ได้นะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ได้อีกสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ skill ฝนศรพิษ feat กับลูกแก้วพิษถามความเห็น Nonnoi เนี่ยคือเปลี่ยนมาได้ประมาณ 2-3 วันเอง Nonnoi รีบหาบิวอื่นเลยนะครับ ก็ไม่แนะนำมากนะ ยิ่งเฉพาะคนที่เริ่มเล่นใหม่นะครับ skill นี้เป็น skill ที่ต้องใจรัก แล้วก็เป็น skill late game นิดนึง ต่อให้ late game แบบ Nonnoi เนี่ยก็ไม่ได้ทำผลงานได้ดีมาก rank ของ skill นี้เนี่ยเอาไป tier B แล้วกันนะ ต้องใจรักแล้วก็มีของนะครับถึงจะเล่นได้ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nonnoi เกมมิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาด content เกี่ยวกับเกม Undecember นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน live stream หน้าหรือคลิปหน้า สวัสดีครับ
君なのかな、違うのかな、目を。